ทุกคนนะสวัสดีสมาชิกผมนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าคนไหนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็ฝากกด ติดตามช่องด้วยนะครับผมนะฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับผมวันนี้เรามาดูนะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับ ใช้ต่อไก่ป่านะครับผมนะก็ยัง เป็นช่วงฤดูต่อไก่นะครับช่วงนี้ นะครับแล้วก็เรามาดูนะครับอุปกรณ์ที่ร้าน ก็เป็นอุปกรณ์ดักไก่นะแบบเดี่ยวแล้วก็แบบผีเสื้อนะครับสำหรับบ่วง นะใช้ต่อไก่นะครับผมนะ เรามาดูกันนะครับเรามาดูชุดแรกก็จะเป็นชุดเดี่ยวก่อนนะครับ ชุดเดี่ยวตอนนี้ของที่ร้านนะครับผมนะเป็นงาน งานนี้เลยนะครับผม งานพันหลักสีดำนะครับผมนะ งานพันหลักสีดำ นะครับ ดู งานพันหลักสีดำ หลักที่ใช้เป็นหลักเหล็กนะครับยาวเจ็ดนิ้วนะครับผม ห่วงที่ใช้เป็นห่วงทองเหลืองตัว S นะครับเป็นห่วงทองเหลืองตัว S นะครับผม N เบอร์เจ็ดสิบนะครับ N เบอร์เจ็ดสิบนะครับผมจุดเด่นนะครับก็คือมีตัวล็อกแล้วก็ต่อด้วยสาย พี อี มีตัวล็อกแล้วก็ต่อด้วยสาย พี อี นะครับผมจุดเด่นของบ่วงของที่ร้านนะครับผมนะจะมีพร้อมรังเก็บความกว้างของบ่วงชุดนี้อยู่ที่ประมาณห้านิ้ว นะครับความกว้างนะครับผม นะฮะก็ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับบ่วงเดี่ยวนะครับผมเรามาดูของ บ่วง ชุดต่อไปก็จะเป็นบ่วง ชุด ผีเสื้อนะครับหรือบ่วงคู่ นะครับก็จะเป็นของชุดสิบห้าหลักสามสิบบ่วงแล้วก็จะมีของ ยี่สิบเอ็ดหลักสี่สิบสองบ่วงนะครับผม นะครับ นะก็จะมีสองขนาดไซส์ หลักนะครับผม นะครับผม อ่านี่นะครับผมก็จะเป็น ของอ่าผีเสื้อแล้วก็ของเดี่ยว นะครับผมแล้วก็จะมีอุปกรณ์ตอดอ่าสำหรับตอดไก่ นะครับผมก็จะมีตอดไก่ นะฮะ อ่านี่ก็จะเป็นตอดไก่ ตัวเมียนะครับตอดไก่ตัวเมียทองเหลืองนะครับคุณลูกค้าทองเหลือง นะครับผมแล้วก็จะมีชุดเสียงด้วยนะครับชุดเสียงสำหรับใครที่ไม่มีไก่ต่อแล้วก็จะเอา อ่าเป็นไก่ อ่าที่ทำ ด้วยยางของที่ร้านนะครับผมนะก็ขายดีอยู่นะครับตัวนี้ลูกค้าเอาไปลองใช้ดูนะครับผม นะตัวนี้ใช้แล้วก็เปิดเสียงนะเปิดเสียงลำโพง นะครับผม เป็นไก่ ปลอมนะครับเป็นไก่ปลอมใช้เป็นตัวล่อนะครับผม ใช้เป็นตัวล่อนะครับผมแล้วก็จะมีพวกกระเป๋า ไก่ต่อนะครับใครที่มีไก่ต่อแล้วก็ไม่มีกระเป๋าก็จะมีกระเป๋าด้วยนะครับผม กระเป๋าไก่ต่อนะครับ ต่อไปก็จะมีพวก เชือกผูกขานะครับผมเชือกผูกขา นะครับเชือกผูกขาไก่นะครับ ก็จะเป็นของเรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณยาวประมาณครึ่งเมตรได้นะครับผมนะ ยาวประมาณน่าจะเกินครึ่งเมตรนิดนึงนะครับ นะครับโอเค นะ โอเคนะครับใครที่สนใจ เบอร์ติดต่อผมใต้คลิปเลยนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับสอบถามกันได้ นะครับผมแล้วก็วิธีการ ชำระเงินนะฮะคุณลูกค้าก็ลูกค้าชำระเงินหน้าบ้านได้เลยนะครับก็ ลูกค้าสามารถจ่ายหน้าบ้านนะครับเก็บเงินปลายทางได้ นะครับผม นะ ลูกค้าสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ นะ ของมีพร้อมส่งนะครับส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย นะครับผม นะของสวยทุกชุดเลยนะครับผมลูกค้าดูได้เลย ของมีเยอะนะครับพร้อมส่งนะครับผมตัวลำโพงก็มี นะครับตัวลำโพงนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ ค่ายบังอีด้วยนะครับผม โอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ อ่าสวัสดีครับ